สวัสดีครับผมเออริยพลจากช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับในเดือนตุลาคมนี้มีดาวอีกดวงหนึ่งที่ย้ายในวันที่ 18 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 17 พฤศจิกายนนะครับก็คือดาวอาทิตย์นั่นเองนะครับดาวอาทิตย์นี้เนี่ยจะส่งผลทำให้ 3 ลัคนาราศีเฮงมีลัคนาราศีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยครับลัคนาราศีแรกก็คือลัคนาราศีกันย์ครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในช่องของ การเงินนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์นะครับก็จะมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับแล้วเงินมาจากไหนก็เงินมาจากงานที่ทำอยู่เป็นประจำเพราะว่าเลข1เนี่ยมันเป็นเลขของความมีระเบียบนะครับเป็นเลขของงานรูทีนเป็นเลขของสิ่งที่ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นงานตรงนี้ที่ทำไปเนี่ยมันส่งผลนะออกดอกออกผลนะเป็นเม็ดเงินกลับเข้ามาชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นชาวลัคนาราศีแรกเลยที่เป็นลัคนาราศีเฮงนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับบางคนเนี่ยได้เงินมาเยอะนะครับก็ระวังเรื่องของการเก็บเงินไม่อยู่ด้วยอาจจะเอาไปใช้จ่ายอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเราเตือนคุณแล้วนะคุณก็ระมัดระวังนิดนึงถ้าคุณไม่รู้จะไปฝากที่ไหนนะมาฝากที่ผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแปะชื่อเขียนไว้ใส่ถุงไว้เลยนะและถึงเวลาดาวย้ายก็มาเบิกไปอันนี้พูดเล่นนะครับไม่ต้องมาฝากจริงนะครับนะอันนี้ไม่อยากรับผิดชอบเงินของใครนะครับเรื่องเงินเงินทองทองนี่เป็นเรื่องที่เพื่อนกันหรือคนในครอบครัวบางทียังไว้ใจกันยากเลยนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปหาคนที่คุณไว้ใจนะไปฝากเซฟธนาคารก็ได้นะหรือว่าจะขุดหลุมฝังอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะก็เอาตามสบายเลยนะอ้าวล่ะทีนี้พอรู้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ต้องมารู้ด้วยว่าแล้วดาวเนี่ยที่ย้ายมานะครับมาเจอกับเลขอะไรในบาร์โค้ดชีวิตของเราด้วยครับเพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเลขนะหรือว่าบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยที่ไม่เหมือนกันทีนี้เลขอะไรล่ะครับที่มันชอบเลข1บ้างนะครับหรือเลข1เนี่ยมันชอบเลขอะไรบ้างพูดง่ายๆนะครับเลข1เนี่ยเขาก็จะไม่ชอบเลข0นะครับเพราะว่าถ้า1มาเจอ0เนี่ยมันจะกลายเป็นคู่ปิดทองหลังพระแสดงว่าความโดดเด่นหรือความเฮงที่พูดมาเนี่ยมันลดลงนะมันถูกปิดบังนะถูกหลบซ่อนนะครับรวมไปถึงเลข8ด้วยเพราะว่า8เนี่ยมันคือราหูเป็นศัตรูกับพระอาทิตย์เลยนะครับมันก็จะไล่อมพระอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นถ้า1มาเจอ0หรือ1มาเจอ8อันนี้ถือว่าไม่ดีนะแต่ทีนี้ของดีมีอะไรบ้างนะครับก็มีเลข5นะครับเพราะว่ามันเป็นดาวคู่มิตรกันก็จะเป็น คู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับมีเลขอะไรอีกมีเลข4อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นคู่ฉลาดหลักแหลมนะดาราหรือคนมีชื่อเสียงหลายๆคนเนี่ยมี14ในบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่ง แล้วก็มีเลขอะไรอีกมีเลข6ก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นคู่วางแผนนะครับแล้วก็มีเลข9นะก็เป็นคู่เกียรติยศนะครับอันนี้ที่กล่าวมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะสำหรับใครอยากรู้ว่าตัวเองมีเลขอะไรเนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็เป็นแอปที่คุณสามารถเพิ่มทาง LINE นะ LINE @ซินแส ZINZAE นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนผูกดวงเพื่อใช้งานได้ฟรีนะเริ่มต้น30วันนะครับ โดยใส่โค้ดซินแสว่า 456 นะครับนะใส่ 456 ไปนะครับก็จะได้เริ่มต้นใช้ฟรี 30 วันนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟรีต่อเนื่องได้ตามเงื่อนไขที่แอปพลิเคชันกำหนดเอาไว้นะครับทีนี้บางคนกังวลว่าเอ้ยแล้วพอหมดวันแล้วถูกตัดเงินหรือเปล่าอันนี้บอกให้สบายใจได้เลยนะครับเพราะไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะ ระบบไม่ขอชื่อไม่ขอนามสกุลไม่ขอชื่อเล่นไม่ขอเบอร์โทรศัพท์ไม่ขออีเมลไม่ขอบัตรประชาชนไม่ขอบัตรเครดิตตัดเงินคุณไม่ได้เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนคุณใช้ Facebook คุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไปใน Facebook คุณใช้ Instagram คุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไปใน Instagram ถามว่า Facebook มาตัดเงินคุณไหมไม่ได้ไงถูกไหมนะเผลอๆ Facebook ได้ข้อมูลมากกว่าอีกนะเพราะคุณใส่ชื่อด้วยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ 100% นะครับไม่มีระบบไหนในโลกนี้หรอกครับที่จะไปตัดเงินคุณจากวันเดือนปีเกิดได้นะครับฉะนั้นใช้ไปเลยแล้วดูไปเลยนะครับ คุณจะได้รู้ว่าทุนเดิมของคุณมีเลขอะไรอยู่แล้วดาวที่ผมพูดถึงเนี่ย จะย้ายเวลาไหนระบบก็จะมาเตือนด้วยนะครับคุณก็จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่หลงลืมนะครับแล้วก็จะได้ ป้องกันตั้งรับได้นะครับกับชีวิตนะลัคนาราศีต่อไปนะครับก็คือลัคนาราศีธนูครับชาวลัคนาราศีธนูนะก็จะมีดาวอาทิตย์เข้ามาในช่องโชคลาภครับก็จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสได้ลาภยศสรรเสริญมีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะมีโอ้มันโดดเด่นนะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันคือดาวแห่งความโดดเด่นนะดาวแห่งความจรัสแสงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยก็จะได้ความโดดเด่นจากดาวอาทิตย์นะมาแบบยังไงมาแบบไม่ตั้งตัวนะเพราะว่าโชคลาภที่แปลว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัวมาแบบไม่ได้คาดคิดนะมาแบบไม่ได้ รอคอยอะว่างั้นเถอะนะมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แต่เราดูช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตแล้วใช่ไหมเรารู้ตัวแล้วใช่ไหมเราก็ต้องแกล้งโง่นิดนึงนะแล้วก็แกล้งทำเป็นไม่รู้นะเดี๋ยวเวลาได้มาแล้วก็หัวเราะในใจ ฉันรู้แล้วนะฉันรู้ดาวแล้วอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคุณผู้หญิงก็อย่าออกอาการนะเรียกว่าอย่าออกอาการนะคุณผู้ชายก็ ไม่ต้องอวดบางคนเนี่ยชอบอวดเนี่ยนะแล้วถ่ายรูปต้องลง Facebook ต้องอะไรเงี้ยนะอย่าไปอวดเยอะครับนะของดีๆเนี่ยนะของจริงเขาไม่ต้องพูดเยอะครับที่พูดเยอะเนี่ยบางทีมันไม่ใช่ของจริงนะประมาณนั้นอ้าวล่ะทีนี้พอรู้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ต้องมารู้ด้วยว่าแล้วดาวเนี่ยที่ย้ายมานะครับมาเจอกับเลขอะไรในบาร์โค้ดชีวิตของเราด้วยครับเพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเลขนะหรือว่าบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยที่ไม่เหมือนกันทีนี้เลขอะไรล่ะครับที่มันชอบเลข1บ้างนะครับหรือเลข1เนี่ยมันชอบเลขอะไรบ้างพูดง่ายๆนะครับเลข1เนี่ยเขาก็จะไม่ชอบเลข0นะครับเพราะว่าถ้า1มาเจอ0เนี่ยมันจะกลายเป็นคู่ปิดทองหลังพระแสดงว่าความโดดเด่นหรือความเฮงที่พูดมาเนี่ยมันลดลงนะมันถูกปิดบังนะถูกหลบซ่อนนะครับรวมไปถึงเลข8ด้วยเพราะว่า8เนี่ยมันคือราหูเป็นศัตรูกับพระอาทิตย์เลยนะครับมันก็จะไล่อมพระอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นถ้า1มาเจอ0หรือ1มาเจอ8อันนี้ถือว่าไม่ดีนะแต่ทีนี้ของดีมีอะไรบ้างนะครับก็มีเลข5นะครับเพราะว่ามันเป็นดาวคู่มิตรกันก็จะเป็นคู่ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับมีเลขอะไรอีกมีเลข 4 อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นคู่ฉลาดหลักแหลมนะดาราหรือคนมีชื่อเสียงหลายๆคนเนี่ยมี 14 ในบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่ง แล้วก็มีเลขอะไรอีกมีเลข 6 ก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นคู่วางแผนนะครับแล้วก็มีเลข 9 นะก็เป็นคู่เกียรติยศนะครับอันนี้ที่กล่าวมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะสำหรับใครอยากรู้ว่าตัวเองมีเลขอะไรเนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็เป็นแอปที่คุณสามารถเพิ่มทาง LINE นะ LINE @ซินแส ZINZAE นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนผูกดวงเพื่อใช้งานได้ฟรีนะเริ่มต้น 30 วันนะครับ โดยใส่โค้ดซินแสว่า 456 นะครับนะใส่ 456 ไปนะครับก็จะได้เริ่มต้นใช้ฟรี 30 วันนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟรีต่อเนื่องได้ตามเงื่อนไขที่แอปพลิเคชันกำหนดเอาไว้นะครับทีนี้บางคนกังวลว่าเอ้ยแล้วพอหมดวันแล้วถูกตัดเงินหรือเปล่าอันนี้บอกให้สบายใจได้เลยนะครับเพราะไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะ ระบบไม่ขอชื่อไม่ขอนามสกุลไม่ขอชื่อเล่นไม่ขอเบอร์โทรศัพท์ไม่ขออีเมลไม่ขอบัตรประชาชนไม่ขอบัตรเครดิตตัดเงินคุณไม่ได้เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนคุณใช้ Facebook คุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไปใน Facebook คุณใช้ Instagram คุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไปใน Instagram ถามว่า Facebook มาตัดเงินคุณไหมไม่ได้ไงถูกไหมนะเผลอๆ Facebook ได้ข้อมูลมากกว่าอีกนะเพราะคุณใส่ชื่อด้วยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ 100% นะครับไม่มีระบบไหนในโลกนี้หรอกครับที่จะไปตัดเงินคุณจากวันเดือนปีเกิดได้นะครับฉะนั้นใช้ไปเลยแล้วดูไปเลยนะครับ คุณจะได้รู้ว่าทุนเดิมของคุณมีเลขอะไรอยู่แล้วดาวที่ผมพูดถึงเนี่ย จะย้ายเวลาไหนระบบก็จะมาเตือนด้วยนะครับคุณก็จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่หลงลืมนะครับแล้วก็จะได้ ป้องกันตั้งรับได้นะครับกับชีวิตนะ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE @Galaxy App เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัคร ง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา
อ่ะเฮงที่3นะครับก็คือลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีกุมนะครับจะได้ความเฮงเป็นลำดับที่3นะเพราะว่าดาวเนี่ยเข้ามาในช่องความเจริญนะครับเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสได้โชว์ผลงานครับอะไรที่เก็บสะสมไว้นะโชว์ของนะเดือนนี้เป็นเดือนโชว์ของนะมีของแล้วเอามาโชว์ให้หมดนะ ไม่ต้องไปโชว์ใน OnlyFans นะ <laughs> เข้าใจไหมนะโชว์ของในที่นี้หนึ่งว่าโชว์พวกผลงานการทำงานนะเรื่องดีๆนะครับนะแต่บางคนแหมโหโชว์ของคือแบบแหมไปถอดเสื้อผ้าโชว์อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับนะบางคนแบบไปทำ OnlyFans อะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวนี้รายได้ดีนะผมก็อิจฉามากเลยนะครับนะผมไม่รู้ไม่มีอะไรจะมาโชว์นะครับอ่ะกลับมาครับชาวลัคนาราศีกุมนะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะครับนะก็มีความเจริญก้าวหน้าก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับอ้าวล่ะทีนี้พอรู้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ต้องมารู้ด้วยว่าแล้วดาวเนี่ยที่ย้ายมานะครับมาเจอกับเลขอะไรในบาร์โค้ดชีวิตของเราด้วยครับเพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเลขนะหรือว่าบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยที่ไม่เหมือนกันทีนี้เลขอะไรล่ะครับที่มันชอบเลข1บ้างนะครับหรือเลข1เนี่ยมันชอบเลขอะไรบ้างพูดง่ายๆนะครับเลข1เนี่ยเขาก็จะไม่ชอบเลข0นะครับเพราะว่าถ้า1มาเจอ0เนี่ยมันจะกลายเป็นคู่ปิดทองหลังพระแสดงว่าความโดดเด่นหรือความเฮงที่พูดมาเนี่ยมันลดลงนะมันถูกปิดบังนะถูกหลบซ่อนนะครับรวมไปถึงเลข8ด้วยเพราะว่า8เนี่ยมันคือราหูเป็นศัตรูกับพระอาทิตย์เลยนะครับมันก็จะไล่อมพระอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นถ้า1มาเจอ0หรือ1มาเจอ8อันนี้ถือว่าไม่ดีนะแต่ทีนี้ของดีมีอะไรบ้างนะครับก็มีเลข5นะครับเพราะว่ามันเป็นดาวคู่มิตรกันก็จะเป็น คู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับมีเลขอะไรอีกมีเลข4อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเป็นคู่ฉลาดหลักแหลมนะดาราหรือคนมีชื่อเสียงหลายๆคนเนี่ยมี14ในบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นของดีอย่างหนึ่ง แล้วก็มีเลขอะไรอีกมีเลข6ก็ดีเหมือนกันนะครับเป็นคู่วางแผนนะครับแล้วก็มีเลข9นะก็เป็นคู่เกียรติยศนะครับอันนี้ที่กล่าวมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะสำหรับใครอยากรู้ว่าตัวเองมีเลขอะไรเนี่ยก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็เป็นแอปที่คุณสามารถเพิ่มทาง LINE นะ LINE @ซินแส ZINZAE นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนแล้วนะครับสามารถที่จะลงทะเบียนผูกดวงเพื่อใช้งานได้ฟรีนะเริ่มต้น30วันนะครับ โดยใส่โค้ดซินแสว่า 456 นะครับนะใส่ 456 ไปนะครับก็จะได้เริ่มต้นใช้ฟรี 30 วันนะครับแล้วก็สามารถใช้ฟรีต่อเนื่องได้ตามเงื่อนไขที่แอปพลิเคชันกำหนดเอาไว้นะครับทีนี้บางคนกังวลว่าเอ้ยแล้วพอหมดวันแล้วถูกตัดเงินหรือเปล่าอันนี้บอกให้สบายใจได้เลยนะครับเพราะไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะ ระบบไม่ขอชื่อไม่ขอนามสกุลไม่ขอชื่อเล่นไม่ขอเบอร์โทรศัพท์ไม่ขออีเมลไม่ขอบัตรประชาชนไม่ขอบัตรเครดิตตัดเงินคุณไม่ได้เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนคุณใช้ Facebook คุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไปใน Facebook คุณใช้ Instagram คุณก็ใส่วันเดือนปีเกิดลงไปใน Instagram ถามว่า Facebook มาตัดเงินคุณไหมไม่ได้ไงถูกไหมนะเผลอๆ Facebook ได้ข้อมูลมากกว่าอีกนะเพราะคุณใส่ชื่อด้วยจริงไหมครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ 100% นะครับไม่มีระบบไหนในโลกนี้หรอกครับที่จะไปตัดเงินคุณจากวันเดือนปีเกิดได้นะครับฉะนั้นใช้ไปเลยแล้วดูไปเลยนะครับ คุณจะได้รู้ว่าทุนเดิมของคุณมีเลขอะไรอยู่แล้วดาวที่ผมพูดถึงเนี่ย จะย้ายเวลาไหนระบบก็จะมาเตือนด้วยนะครับคุณก็จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่หลงลืมนะครับแล้วก็จะได้ ป้องกันตั้งรับได้นะครับกับชีวิตนะ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE @GalaxyApp เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา